I'm sorry, Coach. I
สวัสดีครับทุกคน อยู่ผมคนเดิม ใช่ อยู่เกมแล้ววะ อ่ะ หลุด มาละ อย่างน้อยก็หลุดทำไมไม่รู้ ตอนแรกเปิดไม่ได้สวย รอเขา รอจบแมตช์นี้ก่อนดีกว่า โอเคเขาจบแมตช์กันแล้ว ถึงเวลาเลือก อ๋อแบบนี้เลยจะเลือกแบบนี้เลือกด้วย <laughs> เฮียไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้เอาแบบนี้ ไม่ใช่ดานอมดานนี่ร่วมเหมือนกันวะโอเคไปรอดีกว่ามาสิวะ มา โอเคมาละ โดนชนไปสักแอะโดนชนสองเลยใครเข้าดีเล่นรอโอเคมาละขึ้นบนขึ้นบนขึ้นขึ้นขึ้นเออกูใช้ปืนลูกซองนี่หว่าขึ้นไม่เป็นไรใช้ปืนลูกซองก็ได้ใช้ปืนลูกซองก็ได้อยู่แหละนั่นไงยิงไม่โดนหรอกโคตรแม่นนี่ลงลงเลยอุ้ยสัตว์โอ้ยเน็ตเน็ตกระเป๋าทางขึ้นอยู่ไหนวะทางขึ้นอยู่ไหนวะอ๋อนี่นี่ เออโดน อ่าฮะไม่โดน ใครมันอยู่ตรงนู้นวะ ที่ โดน โอ้ย ช่วยกูด้วย เลือด โอ้ลงทางขึ้นเลยเออนี่ เฮ้ยไม่โดน อยู่ใน ไม่โดน แตก เฮ้ยเพลงลิขสิทธิ์ว่าชิปหายลืมเบาเสียง เฮ้ย เปิดดีกว่า เปิดมากูแหลกเลย I need my bullet I need my bullet โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย มีเสือกน้ำมืออ่ะ โอ้ย ลัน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  เฮลเฮลเฮล เฮล เออเก็บแตกสอง แตก เข้ามาเลยน้องเข้ามาเลยน้องเข้ามา มาเลยน้อง แหก เข้ามาเข้ามาเหลือหนึ่งนาทีว่าไม่น่ารอด ดักเก็บ เฮ้ยมาโอ้เกือบตาย ระเบิดซะด้วย เออ อ้าวอ้าอันตราย รีโหลด อ้า แม่งเอ้ยมึงตาย ตาย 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 เยี่ยม แต่ก่อนอีกมันทิดเดียว โอ้ยมีหนึ่งหมื่นกว่า ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย